สวัสดีครับผม วันนี้รัน Terbikeshop นะครับ พามาชม โซฟาเคลื่อนที่ได้นะครับผม นั่นก็คือ Burgman หกห้าศูนย์ นะครับ จากค่ายคนบ้าซูซูกินะครับ หรือบ้านเราเรียกว่าค่ายอินดี้นะครับ อ่ะ Burgman หกห้าศูนย์ คันนี้นะครับ เป็นรถ big scooter นะครับ จากแดนปลาดิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคันนะจ๊ะแมวนะครับผม อ่าเรามาชม detail รอบคันกันเลยนะครับผม คันนี้นะครับ ระบบดิสเบรกนะครับ หน้าคู่ เอ บี เอส นะครับ หน้าหลังกันเลยนะครับผม อ่า บอกนะครับ ยางบอกยางนะครับ เหลือเหลือเต็มๆแน่นอนนะครับ อ่า เรามาดู detail รอบคันคันนี้นะครับ เป็นรถเดิมๆเลยนะครับผม เดิมทั้งคันนะครับ แล้วก็ลูกเล่นนั้น จัดเต็มแน่นอนนะครับ อ่า เราชมกันเลยนะครับ สวยๆนะครับ รถเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ใช่ค่อนข้างดิมันนั่งสบาย ทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อนนะครับ นั่งสบายตูดมากนะครับ เป็น big scooter ที่โคตรสบายเลยครับ ทรง จะดูแบบมนๆน่ารักน่ารักตะมุตะมินิดนึงนะครับผม อ่า Burgman นะครับ ตัวนี้ ระบบขับเคลื่อนของเขานะครับ อันนี้เป็นของมีสาระอีกหนึ่งปกติไม่ค่อยมีสาระนะครับ Burgman หกร้อยครับห้า หกร้อยห้าสิบนะครับ ระบบของเขาไม่ได้ใช้สายพานในการขับเคลื่อนนะครับผม แต่ของเขาใช้ เพลา อ่า เพลาในการขับเคลื่อนของตัวรถนะครับ เห็นไหม ไม่เห็นหรอกมันอยู่ข้างใน นะครับผม อ่า เรามาดูอีกอย่างหนึ่งที่รถ big scooter ผมว่าหลายๆคัน ไอ้คันนี้น่าจะมีแค่รุ่นเดียวนะ นั่นคือเบรกมือนะครับ อ่า อารมณ์เหมือนแบบว่า เราขับรถยนต์นะครับ เวลาเราจอดในที่แบบลาดชันก็สามารถใช้เบรกมือได้ ไอ้ตัวนี้ก็เช่นกันครับผม สามารถใช้เบรกมือได้นะฮะ ซึ่งผมว่าในหลายๆคันที่ดูดูมา มีคันนี้คันเดียวที่มันมีเนี่ยแหละนะครับ อ่ะ เรามาดูต่อไปนะครับผม คือ ออปชั่นบนตัวแฮนด์นะครับ ค่อนข้างที่จะแบบ หรูหราหมาเห่ามากนะครับ อ่า ผมอ้อมไปอีกด้านนึงกว่า จะได้อธิบายก็ไม่บังนะครับผม อ่าเดี๋ยวเปิดรถให้ดูนะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมวิ่งมาแล้ว สี่หมื่นห้าพัน นะครับ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลนะครับผม อ่า เรามาดูออปชันกันดีกว่า ตัวนี้นะครับ เห็น up down อย่างนี้ ตัวรถเป็นระบบ ซี วี ที นะครับ สามารถเปลี่ยนโหมดเป็น ธรรมดาแล้วก็เป็นโหมด manual ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมกดตรงนี้ ตัวนี้ยังตัวนี้ยังเป็นโหมดแบบธรรมดานะครับ อ่า เรากดตรงนี้ปุ๊บ อ่ากดปุ่มนี้นะครับหน้าจอปุ๊บมันจะขึ้นเป็น เลขตัวเกียร์บอกนะครับผมอ่าตัวนี้คาอยู่เกียร์หนึ่งเวลาเราขับไปปุ๊บ มันก็จะสามารถปรับเกียร์ตรงนี้ได้แหละครับ up down นะครับขึ้นเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้านะครับแต่ไม่มีเกียร์เจ็ดนะครับเหมือนรถหลายๆคันนะครับที่ชอบแตะเกียร์เจ็ดนะฮะ
ไปเก็บ
เกียร์เจ็ดได้ นะครับผมมา ไอตัวนี้ก็จะเป็น power mode นะครับผม power mode ก็อ่าเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อน power mode power mode ตรงนี้คือมันจะสามารถบิดได้เต็มกำลังนะครับ จะมีอัตรา torque และแรงบิดที่เพิ่มมากขึ้นอ่ะพอเปิด power mode ปุ๊บ ขึ้นตรงหน้าจอว่า power mode นะครับผม อ่าแต่เรามาดูออปชันอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าถูกใจกับคันนี้มากนี่คือ ปุ่มหุบ อะไรนะกระจกข้าง
กระจกข้างอ่า
อ่า หล่อปะล่ะ <laughs> หล่อมากแล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นตัวปรับชิวนะครับปรับขึ้นลงชิวนะครับอ่าตัวนี้เอาลงอยู่อ่าเคยดู ว้า รถปีสองพันสิบเจ็ดแต่ออปชันนี่แม่งเหนือ ข้ามปีเนาะ ออปชั่นข้ามปีมากเลยเหมือนข้ามศตวรรษเลยอ่ะ เหมือนรถโดเรมอนอ่ะ นะครับแต่เวลาพับกระจกนี่หน้าน้องน่ารักมากเลยนะ จริงๆนะครับ อ่ะ คันนี้นะครับปี สองพันสิบเจ็ด เปิดราคานะครับเงินสดนะครับผมอยู่เพียง สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับออกรถเริ่มต้นนะครับฟรีดาวนะครับผมอ่าฟรีดาวนะครับอ่าต่อมาก็จะเป็นออปชันที่แบบว่า เหมาะกับการ ซ่อนเงินเมียนะฮะ นั่นคือลิ้นชักโคตรเยอะ นะครับผม
อ่ะชักซ่อนเงินเมีย
ใช่แล้วดูช่องดิ คุณจะซ่อนตรงไหนก็ได้ครับตรงนี้เมียล้วงไปก็ไม่น่าจะเจอเนาะ คือ มันค่อนข้างที่จะใหญ่ รูการเก็บของเขาค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะครับผม อ่ะปิดดีกว่า เดี๋ยวเรามานะครับ นะครับผม ดูต่อมานะครับอ๋อเป็น position ดีกว่า position การนั่งนะครับ ถ้าที่ที่ผมบอกว่ามันสบายยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกัน อ่าตัวผมสูงร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับผมเห็นไหม ตัวคนขับอ่ะจะพอดีตรงนี้เลย ส่วนคนซ้อนก็อยู่ข้างหลังนะครับ อ่าอารมณ์แรกที่ขึ้นมานะครับสบาย พอพอยืดขาไปอีกนิดนึงอ่าเถิบเถิบเถิบตัวไปข้างหน้าหน่อย โคตรสบาย <laughs> ผมว่าคนซ้อนก็สบายนะนะครับผมถ้าใครสนใจเจ้า Burgman นะครับหกห้าศูนย์คันนี้นะครับเป็นรถที่ หาค่อนข้างยากนะครับแล้วก็นั่งสบายมากๆนะครับผมอย่าลืมนะครับตัวจริงอยู่ที่ร้าน Terbikeshop นะครับร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอกนะครับอ่าเรามาสตาร์ทให้ฟังดีกว่า ลืมขาตั้ง อ่ะ อ่านะครับผมถ้าสนใจรถนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาชมที่ร้าน Terbikeshop นะครับร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอกนะครับผมหรือสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถนะครับ inbox เข้ามาสอบถามได้ที่เพจร้าน Terbikeshop กันได้เลยนะครับหรือโทรเข้ามาได้เลยนะครับเซลล์ก็ถือกล้องให้ผมอยู่นะครับแต่ตอนนี้เขากำลังโสดนะครับใครติดต่อนะครับโสดอยู่ก็อย่าลืมโทรหาเซลล์นะครับผมคุยกันได้ยาวๆนะครับ สานสานความสานความสัมพันธ์กันได้เลยนะครับผมอนุญาตนะครับผมอ่าแล้วก็ก่อนจากลากันวันนี้นะครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของร้านเรากันด้วยนะครับรุ่นต่อไปจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับอย่าลืมนะครับติดตามหน้าเพจร้านได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเรามี TikTok แล้วก็ follow หรือ unfollow ก็ได้นะครับ report เลยก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านนะครับเอาที่สะดวกนะครับผมโอเค ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับเจ็บลูกกระเดือกแล้ว สวัสดีครับ